ปิยบุตรเผยวิธีการพาทักษิณกลับบ้านที่ถูกต้องและไม่ต้องติดคุก นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก วิธีการพาคุณทักษิณกลับบ้านที่ถูกต้อง การเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมผ่านมาเกือบ สาม เดือน การจัดตั้งรัฐบาลก็ยังไม่แล้วเสร็จ ความล่าช้าในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นผลโดยตรงจากความวิปริตของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ทำให้วุฒิสภามีอำนาจลงมติให้ความเห็นชอบบุคคลมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เราคงไม่อาจปฏิเสธว่าอีกประเด็นที่เป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณาจัดตั้งรัฐบาลก็คือ การที่คุณทักษิณชินวัตรประกาศยืนยันว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยในเร็วๆนี้ กรณีนี้ก็ส่งผลให้เหล่าบรรดาพรรคการเมืองและวุฒิสภานำมาใช้เป็นเครื่องมือต่อรองกำหนดตัวนายกรัฐมนตรีและกำหนดองค์ประกอบพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลได้ จนทำให้ความฝันความหวังของประชาชนเกือบ ยี่สิบห้า ล้านเสียง ที่แสดงเจตจำนงผ่านการเลือกตั้ง อยากเห็นรัฐบาล แปด พรรค สามร้อยสิบสอง เสียง ต้องดับสิ้นลง ประเด็นปัญหากลับบ้านของคุณทักษิณอยู่ในสังคมไทยมาเกือบสองทศวรรษ เมื่อไหร่ที่มีการเลือกตั้ง เมื่อไหร่ได้รัฐบาลใหม่จากขั้วเพื่อไทย ก็จะมีผู้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเสมอ หากใครติดตามการแสดงความคิดเห็นของผม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คงจำได้ว่าผมไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่เรียกร้องนายกพระราชทานมาตรา เจ็ด ไม่เห็นด้วยกับรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมและเพื่อนอาจารย์คณะนิติศาสตร์ ธรรมศาสตร์รวม ห้า คนในเวลานั้น ได้ออกแถลงการณ์ไม่เห็นด้วยกับรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในเวลาต่อมาพวกเราได้แถลงการณ์แสดงความไม่เห็นด้วย และวิจารณ์การดำเนินคดีคุณทักษิณในหลายกรณี รวมทั้งคำพิพากษากรณียึดทรัพย์ด้วย หลังเหตุการณ์การสลายการชุมนุมปี ห้าสาม พวกเราได้รวมตัวกันก่อตั้งคณะนิติราษฎร์ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะนิติราษฎร์เสนอข้อเสนอลบล้างผลพวงรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง ให้รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และการกระทำของคปค ตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นโมฆะ สอง ให้รัฐธรรมนูญ สี่สิบเก้า มาตรา สามสิบหก ซึ่งรับรองให้การกระทำทั้งหลายของคณะรัฐประหารชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมายตกเป็นโมฆะ ทำให้การกระทำทั้งหลายของรัฐประหารถูกโต้แย้งได้ว่าขัดรัฐธรรมนูญและกฎหมาย สาม ให้รัฐธรรมนูญ สี่สิบเก้า มาตรา สามสิบเจ็ด ซึ่งนิรโทษกรรมคณะรัฐประหารตกเป็นโมฆะ ทำให้การนิรโทษกรรมรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นโมฆะสิ้นผลไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อไม่มีการนิรโทษกรรมการรัฐประหาร ทำให้การรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยังคงมีความผิดฐานกบฏในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม เจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมย่อมสามารถดำเนินคดี เอาคณะรัฐประหารมาลงโทษได้ สี่ ให้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ คำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เป็นผลต่อเนื่องจากรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นโมฆะ ห้า ให้เรื่องที่อยู่ในกระบวนการพิจารณาที่เกิดจากการริเริ่มของคตส.ยุติลง ข้อเสนอทั้งหมดนี้ต้องทำโดยผ่านการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ หากข้อเสนอเหล่านี้สำเร็จผลที่ตามมาก็คือดำเนินคดีคณะรัฐประหารได้ทันที ส่วนคดีความของคุณทักษิณและนักการเมืองอีกหลายคนที่สืบเนื่องจากรัฐประหาร สี่สิบเก้า ก็ไม่ได้นิรโทษหรืออภัยโทษแต่อย่างใด เพียงแต่ลบล้างคำพิพากษาเหล่านั้นทิ้ง และสามารถดำเนินคดีต่อไปตามกระบวนการปกติ เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกกล่าวหาและจำเลย วันนี้ประเด็นทักษิณกลับบ้านถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง ผมยืนยันตามเดิมว่าการดำเนินคดีคุณทักษิณโดยใช้องค์กรและกระบวนการที่เริ่มต้นจากรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไม่เป็นธรรมต่อคุณทักษิณ การใช้อำนาจคณะรัฐประหารตั้งบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์กับคุณทักษิณมาทำหน้าที่สอบสวน ทำสำนวนสั่งฟ้อง ไม่เป็นธรรมต่อคุณทักษิณ ยิ่งกว่านั้นภายหลังรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ กรธ และสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่คสช.ตั้งขึ้น ก็ยังร่วมกันตราพรป.วิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบห้า มาตรา ยี่สิบเจ็ด และมาตรา ยี่สิบแปด ว่า มาตรา ยี่สิบห้า ในการดำเนินคดีอาญาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ เมื่อได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลแล้ว ให้อายุความสะดุดหยุดลง ในกรณีผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีไประหว่างถูกดำเนินคดีหรือระหว่างการพิจารณาคดีของศาล มิให้นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีรวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความ ในกรณีที่คำพิพากษาถึงที่สุด ให้ลงโทษจำเลย ถ้าจำเลยหลบหนีไประหว่างต้องคำพิพากษาถึงที่สุด ให้ลงโทษ มิให้นำบทบัญญัติมาตรา เก้าสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญามาใช้บังคับ มาตรา ยี่สิบเก้า ในการยื่นฟ้องคดีต่อศาล ให้อัยการสูงสุดหรือคณะกรรมการปปช.แจ้งให้ผู้ถูกกล่าวหามาศาลในวันฟ้องคดี ในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาไม่มาศาล และอัยการสูงสุดหรือคณะกรรมการปปช.มีหลักฐานแสดงต่อศาลว่าได้เคยมีการออกหมายจับผู้ถูกกล่าวหาแล้ว แต่ไม่ได้ตัว หรือเหตุที่ผู้ถูกกล่าวหาไม่มาศาล เกิดจากการประวิงคดี หรือไม่มาศาลตามนัด โดยไม่มีเหตุแก้ตัวอันควร ให้ศาลประทับรับฟ้องไว้พิจารณาได้ แม้จะไม่ปรากฏผู้ถูกกล่าวหาต่อหน้าศาล มาตรา ยี่สิบแปด ในกรณีที่ศาลประทับรับฟ้องไว้ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด และศาลได้ส่งหมายเรียก และสำนวนฟ้องให้จำเลยทราบโดยชอบแล้วแต่จำเลยไม่มาศาล ให้ศาลออกหมายจับจำเลย และให้ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการติดตาม หรือจับกุมจำเลย รายงานผลการติดตามจับกุมเป็นระยะตามที่ศาลกำหนด ในกรณีที่ออกหมายจับจำเลย และได้มีการดำเนินการตามวรรคหนึ่งแล้ว แต่ไม่สามารถจับจำเลยได้ภายในสามเดือน นับแต่ออกหมายจับ ให้ศาลมีอำนาจพิจารณาคดีได้โดยไม่ต้องกระทำต่อหน้าจำเลย แต่ให้ตัดสิทธิจำเลยที่จะตั้งทนายความมาดำเนินการแทนตนได้ บทบัญญัติมาตรานี้ไม่เป็นการตัดสิทธิจำเลยที่จะมาศาลเพื่อต่อสู้คดีในเวลาใดก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษา แต่การมาศาลดังกล่าวก็ไม่มีผลให้การไต่สวนและการดำเนินคดีในกระบวนการพิจารณาที่ได้ทำแล้วต้องเสียไป บทบัญญัติทั้งสามนี้ส่งผลให้ หนึ่ง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสามารถพิจารณาคดีอาญาของคุณทักษิณแบบลับหลังจำเลยได้ สอง แม้คุณทักษิณอยู่ต่างประเทศอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่มีทางทำให้คดีต่างๆหมดอายุความเพราะกฎหมายกำหนดให้ไม่นับระยะเวลาหลบหนีเป็นส่วนหนึ่งในอายุความ สาม ในส่วนของคดีที่มีคำพิพากษาลงโทษจำคุกคุณทักษิณตั้งแต่หนึ่งปีแต่ไม่เกินเจ็ดปีแม้คุณทักษิณหลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศเกินสิบปีโดยปกติจะได้รับประโยชน์จากปอาญามาตรา เก้าสิบแปด ไม่ต้องรับโทษแล้ว แต่เมื่อพรปหกสิบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคสาม กำหนดไม่ให้นำอายุความตามปอาญามาตรา เก้าสิบแปด มาใช้ในกรณีนี้ ทำให้คำพิพากษาที่ลงโทษจำคุกคุณทักษิณ ภายหลังจากพรปหกสิบใช้บังคับ ต้องถูกบังคับคดีต่อไป จะเห็นว่าพรปหกสิบทั้งสามมาตรานี้ มุ่งหมายใช้กับกรณีของคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์โดยเฉพาะ ผมเห็นว่าการเลือกวิธีกลับบ้านด้วยการกลับมาเข้าคุก และหวังว่าจะได้อภัยโทษ ไม่เพียงแต่ไม่เป็นคุณกับคุณทักษิณ ยังไม่เป็นคุณกับการเมืองไทยด้วย ทำไมถึงกล่าวเช่นนี้ จนถึงวันนี้มีอะไรรับประกันได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าหากคุณทักษิณกลับมาติดคุกแล้ว ผ่านไปไม่นานจะได้รับอภัยโทษ ก็ในเมื่อจนถึงวันนี้กำหนดการกลับประเทศไทยของคุณทักษิณต้องเลื่อนออกไปหลายครั้ง จนมีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่าการเจรจาตกลงกันไม่เป็นที่ยุติ ต่อให้เชื่อว่าเป็นที่ยุติจริง และคุณทักษิณกลับมาติดคุกไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่มีการพิจารณาพระราชทานอภัยโทษ เฉพาะกรณีให้แก่คุณทักษิณ หรืออาจไม่มีการอภัยโทษเลย หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้จริงถามว่าคุณทักษิณพรรคเพื่อไทย สสพรรคเพื่อไทย และมวลชน ผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยจะออกมาต่อสู้เรื่องนี้ได้อย่างไร มีฐานความชอบธรรมเพียงพอในการเรียกระดมมวลชนออกมาต่อสู้กับความอยุติธรรมได้อีกหรือ ยังคงมีฐานความชอบธรรมและกระแสสูงได้เหมือนสมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือไม่ ที่สำคัญมวลชนจำนวนมากที่ผิดหวังกับพรรคเพื่อไทยข้ามขั้วไปตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ มวลชนที่ตาสว่างจากการตั้งรัฐบาลรอบนี้ ยังคงออกมาร่วมต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณทักษิณและคณะอีกหรือไม่ ยังไม่นับรวมว่าแนวบรรทัดฐานที่ผ่านมาการอภัยโทษเป็นรายบุคคลไม่ปรากฏในกรณีของความผิดเกี่ยวกับการทุจริต ยิ่งกรณีนี้เกี่ยวกับการเมืองและเป็นที่จับตาของสังคมไทย มีทั้งฝ่ายสนับสนุนคุณทักษิณและฝ่ายตรงข้ามกับคุณทักษิณก็อาจจะกระทบกับสถานะความเป็นกลางของพระมหากษัตริย์ได้ หากมีการนำประเด็นทักษิณกลับบ้านเข้าเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาต่อรองจัดตั้งรัฐบาลจนทำให้พรรคเพื่อไทยต้องถูกบีบให้ข้ามขั้วก็ยิ่งทำให้กลุ่มอำนาจที่อยู่ฝ่ายเดียวกันกับการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการสืบทอดอำนาจมีอำนาจต่อรองกดดันพรรคเพื่อไทยจนทำให้พรรคเพื่อไทยต้องยอมละทิ้งจุดยืนฝ่ายประชาธิปไตย ที่ยึดกุมไว้ตั้งแต่หลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และนำมาซึ่งการทำลายพลังของฝ่ายประชาธิปไตยที่ผนึกกันอย่างเข้มข้นตลอดเกือบสองทศวรรษที่ผ่านมา ผมเห็นว่าจนถึงวันนี้คุณทักษิณไม่ควรต้องติดคุก โทษจำคุกที่คุณทักษิณได้รับไม่เป็นธรรม คุณทักษิณคือเหยื่อผู้ถูกกระทำจากรัฐประหาร หนทางที่ถูกต้องเป็นธรรมต่อคุณทักษิณและยืนอยู่บนหลักการก็คือ ลบล้างผลพวงรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามข้อเสนอคณะนิติราษฎร์ที่เสนอไว้เมื่อ สิบสอง ปีก่อน หรืออย่างน้อยก็ควรแก้ไขพรป.วิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ให้กลับไปใช้หลักเกณฑ์ปกติเหมือนคดีอาญาอื่นๆ ไม่จำเพาะเจาะจงตรากฎหมายโดยดูหน้าคน เพื่อเล่นงานคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ คุณทักษิณไม่ต้องติดคุก เมื่อไม่ติดคุกก็ไม่ต้องขออภัยโทษ ไม่ต้องตรากฎหมายนิรโทษกรรมคุณทักษิณ แต่ลบล้างคำพิพากษาที่เป็นผลต่อเนื่องจากรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วเริ่มต้นดำเนินคดีกันใหม่อย่างเป็นธรรม ปล่อยตัวชั่วคราว ใช้ชีวิตตามปกติ แล้วก็ต่อสู้คดีกันใหม่ หนทางนี้ทำให้คุณทักษิณได้กลับบ้านล่าช้าออกไปเล็กน้อย แต่สร้างความยั่งยืน ความแน่นอนชัดเจนให้กับคุณทักษิณได้มากกว่า คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยก็จะไม่เสียความนิยมจากมวลชน และพลังของฝ่ายประชาธิปไตยยังคงเข้มแข็ง ต่อสู้กับฝ่ายอำนาจนิยมได้ต่อไป